การเมืองช่วงนี้คึกคักมากเป็นพิเศษ แล้วก็จะคึกคักแบบนี้ต่อไปอีก ระยะใหญ่เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ศึกเลือกตั้ง เพราะว่าตอนนี้มันมีสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าอาจจะมีการยุบสภาในเร็ววันนี้นะคะ เพราะว่าฝ่ายค้านกำลังยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ด้วยความที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย การยุบสภาก่อนการเปิดศึกซักฟอกน่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากกว่าการเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายค้านได้ชำแหละตัวเอง การเปิดแผลตัวเอง แล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีมากนัก กับ รัฐบาลของคุณอนุทิน อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะคะ ก็เลยมองว่าแล้วก็ด้วยความที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วย ก็เลยคิดว่าการยุบสภาเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ ชิงความได้เปรียบอะไรหลาย ๆ อย่างในช่วงเวลาแบบนี้น่าจะดีมากกว่านะคะ เมื่อวานก็มีการแถลงจากทางพรรคภูมิใจไทยหลังจากการประชุมพรรคเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าให้รอฟังสัญญาณวันที่ 12 ธันวาคม ซึ่งวันที่ 12 ธันวาคมเนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะ ก็อาจจะมีสัญญาณของการยุบสภาเพื่อที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ เอาง่ายๆก็คือยุบสภาหนีศึกซักฟอกนั่นแหละนะคะ เพราะอย่างที่ได้กล่าวไปว่าถ้าปล่อยให้มีศึกซักฟอกเกิดขึ้นเป็นการเปิดแผลก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า ทีนี้ ถ้ามีการยุบสภา ในช่วงธันวาคมจริงๆ การเลือกตั้ง ครั้งใหม่จะเกิดขึ้นประมาณเมื่อไหร่นะคะ ดูแล้วถ้าตามกรอบของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ หากยุบสภาแล้วจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วัน ก็คือหมายความว่าจะครบกำหนดไม่เกินวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2519 โอกาสที่จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 1 หรือ 8 กุมภาพันธ์นะคะ แนวโน้มนะคะ อาจจะเป็นวันที่ 1 หรือ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ก็น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่เป็นช่วงเวลานั้น เพราะต้องไม่เกินวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะทีนี้ พอมันมีสัญญาณอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ย ตอนนี้หลายพรรคการเมืองก็น่าจะจับสัญญาณตรงนี้ได้ ก็เลยเปิดตัว เรียบร้อย มีการย้ายพรรค มีการเปิดตัวแกรนด์โอเพนนิ่งอะไรกันหลายพรรค เมื่อวานที่น่าสนใจมี 2 พรรคค่ะ และเป็น 2 พรรคที่น่าจับตามองในการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาเกิดขึ้นระหว่างค่ายสีส้มกับค่ายสีน้ำเงิน ตอนนี้ 2 ค่ายนี้ต้องขับเคี่ยวกัน ค่ายสีแดงตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะคะ ยังไม่มีการ ยังไม่ได้มีกระแสอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้เงียบๆไม่รู้ว่าไปซุ่มเตรียมพร้อมอะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้เขาปล่อยให้ค่ายสีส้มกับค่ายสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ก็ออกมา สู้กันนะคะในการเมืองในขณะนี้ไปดูค่ายสีส้มก่อนเมื่อวานนี้ถือเป็นการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการพรรคแรก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพรรคภูมิใจไทยแบบไม่เป็นทางการนะคะภูมิใจไทยคุณอนุทินเปิดชื่อออกมาเนี่ยซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วจะ confirm ตามนั้นหรือเปล่า เราจะ confirm ก็ต่อเมื่อมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นั่นก็เลยทำให้พรรคประชาชนนั้นอาศัยจังหวะในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรนะคะสำหรับพรรคประชาชนที่ได้แคนดิเดต3คนนี้มานะคะก็มีคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วก็สสบัญชีรายชื่อมีคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแล้วก็มีคุณวีรยุทธ์การชูฉัตรนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่ง3คนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในพรรคประชาชนอยู่แล้วนะคะการเปิดตัว3คนนี้มาก็ไม่ได้มีเรื่องที่น่าแปลกใจอะไรทีนี้ สิ่งที่เป็นความท้าทายของพรรคประชาชน สิ่งที่เป็นความท้าทายและมองว่านี่น่าจะเป็นตัวพลิกเกมของพรรคประชาชนซึ่งตอนนี้กระแสยังดีอยู่นะคะตอนนี้กระแสยังดีอยู่เพราะอะไรท่านพูดถึงพูดแบบนี้เพราะว่านิด้าโพลช่วงนี้นิด้าโพลเนี่ยไปทำโพล สอบถามประชาชนกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะใน หลายๆภาค เริ่มมาแล้วเนี่ยพื้นที่ภาคกลางไปแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็เป็นพื้นที่ของภาคตะวันออกนะคะพื้นที่ของภาคตะวันออกก็ปรากฏว่า นิด้าโพลของภาคตะวันออกเนี่ยก็ มีความคล้ายๆกับพื้นที่ภาคกลางในภาพรวมๆกันแล้วกันนะคะในภาพรวมเนี่ยนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยเนี่ย ยังบอกว่ายังมีคนและพรรคที่เหมาะสมยังไม่รู้จะเลือกใครนะคะโดยเขาใช้คำว่า ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ถ้าเป็นตัวคนเนี่ย 39.75 เลยนะคะเกือบ 40% เลยนะที่บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เช่นเดียวกันกับกรณีของพรรคนะคะที่เขาถามเรื่องพรรคด้วย 34.9% ก็บอกว่ายังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้นะคะในขณะที่อันดับ2นะคะเป็นตัวคนนะคะอันดับ2เนี่ยเป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนได้ 15.9% รองลงมานี่เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะอยู่ที่ 15.35% คือแบบเบียดกันมานิดเดียวเองอะนะอันนี้เป็นตัวบุคคลก่อนนะคะตัวนายก สนับสนุนที่จะให้เป็นนายกในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ คุณณัฐพงษ์เนี่ยนำคุณอนุทินอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง อันดับ 4 น่าสนใจมากนั่นคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พอประชาธิปัตย์มีการเลือกหัวหน้าพรรคเลือกกรรมการพรรคชุดใหม่และเปิดตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ก็มาแบบเงียบๆมาแบบเงียบๆนะคะก็ถือว่าขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ของการสอบถามจากนิดาโพลนี่ในพื้นที่ของภาคตะวันออกอันดับ 5 นี่คนนี้ก็น่าสนใจนั่นคือพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์นะคะจากพรรคเศรษฐกิจคือท่านนี้ดังขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ากระแส เรื่องของ ชายแดนไทยกัมพูชานะคะแล้วท่านก็มีจุดยืนที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วก็ไปออกรายการที่นั่นที่นี่ก็ได้ใจผู้คนคนก็รู้จักท่านมากขึ้นรู้จักพรรคเศรษฐกิจมากขึ้นอันนี้เป็น5อันดับ จากพื้นที่ภาคตะวันออกส่วนตัวพรรคนะคะอย่างที่ได้กล่าวไป 34.9% บอกยังไม่รู้ว่าจะสนับสนุนพรรคไหนยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้แต่อันดับ2เนี่ยคือพรรคประชาชนนะคะอยู่ที่ 24.65% อันดับ3คือพรรคภูมิใจไทยถือว่าทิ้งห่างทีเดียวค่ะถ้าเป็นพรรคนะอยู่ที่ 10.95% ขณะที่อันดับ4คือพรรคประชาธิปัตย์ค่ะอยู่ที่ 7.95 และอันดับ5อยู่ที่พรรคเพื่อไทยคือ 7.5 เรียนพาไปดูโพลนี้เพราะอะไรเพราะบอกว่าตอนนี้กระแสของพรรค ประชาชนมาแรงมากแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พรรคประชาชน ตั้งความหวังไว้แล้วก็ขอเสียงประชาชนในการเปิดตัวแคนดิเดตของพรรคเมื่อวานนี้ด้วยนะคะเมื่อวานนี้คุณเท้งเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจขอใบอนุญาตที่1จากประชาชนเพื่อขอเป็นพรรคเดียวคืออยากจะแลนสไลด์ อยากจะแลนสไลด์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้โดยคุณณัฐพงศ์บอกว่าจะต้องได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือ20 ล้านเสียง เพราะเขารู้ชะตากรรมตัวเองเลยว่าถ้ารอบนี้เขาไม่ได้แลนสไลด์เนี่ยโอกาสในการที่จะได้เป็นรัฐบาลก็อาจจะ น้อยลงไปทุกทีทุกที เหมือนกับที่ผ่านมาค่ะคือได้คะแนนเยอะก็จริงแต่ พอมันไม่แลนสไลด์ก็ต้องไปจับมือกับพรรคอื่นๆใช่ไหมคะและด้วยความที่พรรคประชาชนก็มีจุดยืนที่ทำให้หลายๆพรรคเขาบอกไม่เอาด้วยดีกว่าสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลถึงแม้ว่าจะได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากที่สุดก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองเห็นชะตากรรมตัวเองจึงมองว่ารอบนี้ถ้าต้องการเป็นรัฐบาลต้องแลนสไลด์เท่านั้น นี่จึงเป็นความคาดหวังของพรรคประชาชนแต่จุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญของเรื่องนี้คืออะไร นั่นคือเรื่องของคดี 44 สสพรรคก้าวไกลกรณีที่ไป ลงชื่อเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 เมื่อปี 2564 นี่แหละค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการถูกปปช.ไต่สวน กรณี 44 สส ไปร่วมลงชื่อแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ซึ่งหากปปช.มีมติยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาและศาลรับฟ้องเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้สสทั้ง 44 คน ซึ่งปัจจุบันเป็นสสในนามของพรรคประชาชนเนี่ย 25 คนด้วยกัน ตอนนั้นเป็นพรรคก้าวไกลนะ แล้วก็พอมาเปลี่ยนมาเป็นพรรคประชาชนนะคะ เป็นสสในนามพรรคประชาชนเนี่ย 25 คน เป็นสสเขต 8 คน สสบัญชีรายชื่อ 17 คน แล้วก็ใน 25 คนที่ว่าเนี่ย เป็นระดับแกนนำเป็นระดับทายาทลำดับต้นๆ อยู่หลายคน 2 คนในนั้นก็คือคุณเท้งณัฐพลเรืองปัญญาวุฒิแล้วก็คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลด้วย นี่แหละ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าถ้าศาล รับฟ้อง ทั้งสองอาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีจนกว่าจะมีคำพิพากษาค่ะและหากถูกชี้ว่ามีความผิดฐานฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงอาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทันที นี่จึงเป็นความเสี่ยงของแคนดิเดต2คน คือคุณเท้งและคุณไหมนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องเป็น คนที่3ก็คือคุณวีรยุทธ์การชูฉัตรซึ่งคนนี้ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในพรรคแล้วก็ถือว่ามีความสนิทสนมกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ยนะคะนี่แหละจึงบอกว่านี่อาจจะเป็นแต้มต่อของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่ามันมีเรื่องของคดีตรงนี้อยู่แล้วถ้าหากว่าศาลมีคำ ตัดสินที่เป็นไม่เป็นคุณต่อพรรคประชาชนอันเนี้ย โอกาสที่พรรคประชาชนจะคาดหวังให้กลับมาแลนสไลด์ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็อาจจะถูกดับฝันไปเลยเนี่ยนะคะ